ได้ยังกินสะเพง
โอ้สบายดีพี่น้อง มาได้กินทอดไข่กับสมพัก
<laughs> โชคดี
เป็นแนวแซ่บๆอ้าวบ่มีแจ่วบ่เฮ้ย
ถ่วยเด้อเฮ้ยแจ่วก้อยเอาหมอนี่
โอ้เอ็งกินข้าวลง
นี่นี่นี่บอเอาปลาแดกมาแล้วก็แป้งนัวใส่น้อยหนึ่งแล้วก็กาบักพริกดิบ
บ่มีมาผิดขู่อ่ะ
นี่บักพริกดิบนี่
ใช่
กัดกับสมพัก
อืม
หืมเฮ้อ ได้สมพักพี่น้องเอ้ยมากินตอนเช้า มากินลูกมากิน
เอาน้ำเปียบ่
น้ำปลาก็ได้ปลาแดกก็ได้น้ำปลานั่นละ
น้ำปลาอะไร
พอจะไปกินอะไรก็เราก็ได้เป็นโรคไตตาย
อ้าว ไม่ได้เอาแป้งนูมาดี
เอามาเอามาอยู่นี่นะเพิ่นโอ้ยบางเนี่ยพี่น้องแป้งนัวทงบักใหญ่เพิ่นยิบออกมาเองก็ลืม
ใส่ลายเสียบลายเพิ่นว่ะ
ใส่ละ
ไม่ใส่เฮ้ยกูเป็นโด
ใส่หลายผมร่วงแต่ขนขึ้นนะมึง
ว่าแหละ
เอาขาวให้ไก่ก่อนพี่น้องขาวมันบูด กุ๊ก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 เอาไก่ตื่นคอย
ไม่ใช่ไม่ผิดลืม
เอามาเด้อกินข้าว มาแล้วแล้ว
อันนี้จะลบบอกไว้
มามาพี่น้องกินข้าวเด้อ
แม่ นะแม่
สิฟ้าวลงลกก้าเด้อจ้า เดี๋ยวตอนเที่ยงสิมาตำมันมาคุงสู่กินกล้องกับมั่วบ่ได้เช็ด
มาเพกกันจนวี
ซาเพลงเรากินแล้วผูเกิบแล้วก็บ่ถอดแล้วผ้าแล้วว่า
แล้วเพลงเราหมุน
ครับ
แล้วหมุนเราแม่ชอบเพลงนะเราเห็นหกผูกหอนแล้วเพลงก็
อ่า
ม่วนแล้วการลงถึงแห้งม่วน
นี่พี่น้องปลาพ่อใหญ่ปิงได้ปลา
มันจะเต้นพอเพ
สนิงเสียนเห็ดอะไรวะเห็ดปลาแดกบ่
นั่นนะเฮ้ย
โอ้ย ขักอยู่เด้อนี่เห็ดปลาแห้งนะพอดีเนาะเฮ้ย เบิ่งเบิ่งกินข้าวก่อนอย่างที่มาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้วก็สิลงถอนก้าพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ย เจ็บเด้บอกขี้หิน วัวแม่ป้ายังบ่ได้ออกแต่คอกอยู่ สะเพ่งเพิ่นสิเอาอันผ่าตังนะพี่น้องมาเห็ดอัน เอาลักมา <laughs> มาคูดนะเนาะ แล้วก็สิเห็ดเป็นโฮมมานะ ยามมันแดดแดดมันจังบ่เมื่อยเพิ่นว่า เฮ้ยหาลกเอาหม่องที่เป็นกีบใหญ่แล้วก็พ่อดำเลยเนาะ
ทำกันเบิด
สำคัญเนาะเฮ้ยกล้างามเนาะ
สองแล้วมันลกงานเลย
มึงมาวันที่เท่าไหร่ก็เฮ้ย
มาวันที่เจ็ด
มึงมาวันที่เจ็ด นี่วันที่มื้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ละเฮ้ย
มันนี้วันที่สาม
สามสิบ
เห็นบ่
อืม
สามสิบ
ก็ก็ก็ <laughs> ก็ได้สามอาทิตย์เนาะเฮ้ย กล้าได้สามอาทิตย์ยังบ่ฮอดเดือน
มาวันที่เจ็ดกะ จากเมื่อว่าสองมื้อไปกันไปปลูก
ลกง่ายอยู่เนาะเฮ้ยมันเตะออกง่ายอยู่เนาะ ถ้าแห้งกว่านี้พงกว่านี้นะแห้งสิง่ายพี่น้องถ้าแห้งเกินก็ขาดเด้ กล้าก็งามงามพี่น้องเป็นกีบ นี่นะ พอดีดำพี่น้องมัดมนอันนี้แหละมัดมน
มันเป็นจริง
เออมน มนคือซุมเฮานี่แหละ ดำหน้าผัดแห้งตุ้ย กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บนอนรับ
อืมนอนกะลับดี จักจักโมงเลยเริ่มเบิ่ง
จักโมงอ่ะ
จังวะ เบิ่งก่อน
สิบโมง
สิบโมงหกนาที เห็ดห่มไปน้อง
สิตายน้ำโฮมดูเดี๋ยว
เอาเลย สะบัดมือไอ้ท่าน คอนเทนต์ใหม่เอาเอาแบบนี้ ถ้าผาตั้งใหญ่นะคักเนาะเฮ้ย
อันนี้ตัวจะเสียงค่ะเนี่ย
แมลงเอาตัวนั้นลงมาเนาะ
เออตัวนั้นมันหนักนั่นแม่น
สีขาวนะ
เอาตัวสีขาวนะมันจะกวางแมลงนะ
จังหวะปี
แห้งเริ่มตกพี่น้อง พ่อใหญ่ปิ้งสิหาบกะ
ได้ฮอตร้อยแล้วมาฮอตร้อยจังคืน
อืม
ฮอดแล้ว ได้แล้วสามสิบในนี้นะ ได้ร้อยหมัดแล้วพี่น้อง
มานี่คือ
สิบโมงได้ร้อยหมัด
อืม
โอ้ยลกอีกก้อนหากะสิบโมง <laughs> อดเอาใจสู้สู้สู้
ยานะเอาสิเอากาตัวนั้นลงไปน้ำ กาตัวนั้นไปน้ำจากสองหมัดลงไปดำ สองหมู่ นั่นมันจะบุก
ซาเพ่งว่ะ เอานี่มาชากั้งเราว่ามันจังบดแดดมันจังงามเราว่าคนก็ แต่มันนี่เมฆกะลาอยู่พี่น้องบ่ค่อยแดดปานใดลมก็มี เย็นอยู่ ได้ห่มแหงเย็น
มือไม่น่าเสีย
เป็นอะไรไปนาเสาเหี่ยวนะ
แดดนั้นจนวิน
บอก
ปัดดำช่องคนบาดหน้าให้ยาม
เมื่อวานเมื่อซื้อนะฮ้อนลีใด
หน้าให้บกใหญ่
จะไปดำมือเดียวนะ
สองมือ
เอาเลยเอาเลย
หน้าให้บกใหญ่ใส่ซองคนกับพัวน้องแผด หมาหมอนั้นมันดำกำหนึ่งขึ้นกำหนึ่งขึ้น อย่าตาย แต่จริง
ฮ้อนลีเฮ้ยเมื่อกูไปถ่ายคลิปมันเด้
เดดอะไรได้มือนะ ใส่ปุ๋ยยังอ่ะโอ้ย จะเป็นลม
เอาจนวินอย่างวะ จนไปแบบไม่เมื่อยไปเจอแกงนี่มาส่งวันมึงคักพอว่ะ
อืม <laughs>
ตอนนึงมันครบแล้วเด้
เดินนับเด้อ สี่หกแปด
อันแค่นี้แค่นี้
สิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดสาว สองสี่ สองหก สิบแปดสามสิบสามสองสามสิบสองสามสิบสี่ทางน้ำมึงเฮ้ย ก็ได้เดเจ็ดอันร้อยนะร้อยปลายแล้ว
เฮ้ยเอาดิเอาไปสี่หมัด
นับแล้วของเจ้านะ จะเอาไปนะเจ็ดสิบแล้วก็เจ็ดสิบสี่ มันก็ได้ร้อยแปดหมัดแล้วดิโอ้ย ก้าน้อยพี่น้องดำบ่เปลืองดำได้หลายเลยเราดู มันจะเงียง ได้เปล่า ได้ไหม เอาเงี้ย
ผู้ผู้ทุกคน
น้องนางหัวโป นั่นนั่นอย่าขยับแรง
ปล่อยได้บ่
ปล่อยแล้วไป
โอ้ยเกือบ
เอา
ยังบ่ได้ตี ยางนอกบ่ทันใส่มันสิหัว
เฮ็ด เฮ็ดแอลดีๆล่ะ อ่อนๆในแอลนะ
แต่คำนี้แต่เก่ายังว่าหามน้ำวังตา
ใช่เห็นอยู่นะว่าแอลอ่อนนะ
เพิ่งจังมา
นั่นนั่น บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องแอลนางนะ ดีได้ หาพลพี่น้องหาลงไปไว้ทางลุ่มแถวมันบ่มีน้ำในตะกร้านะ ลกแล้วก็หาบลงไปจ้า โอ้ย เบิดนี่กับเบิดแห้งและสั้นเพราะแห้งแล้วนี่ก็ดี เข้าห่มก่อนบัดนี้ ขึ้นก่อนพี่น้องหิวก้าไปแช่ได้อันก้าหกหมัด
ไก่คือกระโปรงวงโปงลางอันนี้สิเจ้า โอ๊ย
เอ้า ตำห่ม
ขึ้นทางคันไดขึ้นทางคันไดบ่พี่ ขึ้นทางขึ้นทางประตู
เออขึ้นทางประตูเนาะเฮ้ยจังบ่ได้เลาะ แม่นความ
เดี๋ยวน้อยเขากับบ่เห็นประตู
จังวะ สิบโมง กำลังสี่สิบเอ็ดแหละแหละยังอีกประมาณบ่หลายนาที บ่รอดแล้วขึ้น
หกหมัดแล้วสันซ้ำอ่ะ
เอามันเบาเด้อเฮ้ย ขึ้นลูกขึ้น ขึ้นแล้วไอ้เข่าไปยัง เออ
เหยียบก็ไผ่อยู่กับมีงู
ฮะ
เขาเหยียบก็ไผ่ออกมาเขาก็เห็นงู
เห็นงูไอ้อย่าไปหาเหยียบลูกยันงูโคบ ตำมะฮุงปิ้งปลามาเด้อกินซุ่มน้ำกันกินเที่ยงน้ำกันอ้าว อ้าว คุณ บ่มีฮอดแห้งสิเอิ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ แห้งตกแขนขาสั่นบ่แล้ว
คาแรคเตอร์ของมีด <laughs> พูดแม่นวะ บ่คัดใดคัดใด แต่ว่ามันหักยังดำ
เฮ้ยเห็ดตอนใหญ่ๆเด้อมันจังแซ่บ
อู้มันก็บ่เข้าเนื้อเข้าหนังแหละ
เอากระบอกอย่าเห็ดตอนใหญ่
คือว่าเห็ดตอนยังไงเด้อเฮ้ย้
โอ ยกูแหงเมื่อยมึงแหงหูบ่ดีน้อย
ส่วนนี้หูไม่ค่อยดี
อาม่ายายสีเขาไม่ค่อยดี ยำมะฮงพี่น้องเอ้ยสาวนิกสิไปดังไฟปิ้งปลาให้น้องยำมะฮง ใส่น้องเจมไปเก็บถ่านเบิดแห้ง ใครจักเม็ดบักพริกมั้งอะ
สัมอันอยู่ เฮ้ยกระเทียมอยู่ใส่
เอาเด้อเด้อ อยู่พุ่นนะอันนี้หัวเดียวนึงได้ เห็นบ่แถวทงนะ แถวหัวบัวเป็นได
โอ้ย
ได้หัวเดียวหนึ่งดอกกีบเดียวหนึ่ง เบิดแล้วมั้งอะ
หาพี่น้องไว้หายังบ่เห็นแล้วบ่อยากหาโลด
โอ้ย ลืมเลย ตายแล้วบ่มีผักเทียม ไอ้กระเทียมน้อยไปแล้วหัวหนึ่ง พอบ่ทำนะ มันไปจังตันทำไมเนาะ
เผ็ดอยู่แล้ว มาขิกดิบมันเผ็ดได้เฮ้ย
ไปพี่น้อง วีวีวีให้มันติดไป หิวข้าว
ต้องเอาใจ
ปลาแห้งกับปิ้งว้าย
มา
หอมเป็นตะแซ่บ
ใส่มะนาวลงไป
สะเพงเราตำแล้วพี่น้อง มอตะแนมเบิ่งสะเพงกับปลาใหม่เบิดแล้วพอแห้งแล้ว ก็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 ฮ้อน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 
ใส่ปลาแดกปลาน้อยมาต่ออีกนั้น
เออปลาแดกปลาซิวอยู่เพื่อน
ใส่ปลาแดกหาโจง ใส่เป็นนัวสิบโจง แซ่บ
ขี้ดื้อขี้ดื้อมึงก็ว่าขี้ดื้อ
ใส่หลายแซ่บหลายยัง
นางเฮ้ยมีกะปิใส่กะปิแซ่บอยู่ได้
อืมแซ่บ
กะปิกะปูอีพ่อเอามานะโอ้กูกูเบื่อบ่แซ่บ
เอ้ามีดได้เฮ้ย
เด้น้องกูเด้เอา
อือหือนี่ ขิงจังหึมแล้ว
มันมืดเธอทางนี้ไม่อยากเห็นหน้ามันเลย ปรุงค่ะปรุง โอ้ยชุกแหละใหม่แล้วปลาค่อย เออเออทอนทอนแท้นี่
อืม
ปิ้งปลาแห้งแล้วก็สิปิ้งปลาสดพี่น้องพ่อใหญ่ปิ้งไปตึกแห่มา ตัวมันน่ะนะก็เห็ดปลาแดก
ต้องยากเลยสักเลย
แบ่งปิ้งน้ำตัวเห็ดปลาแดกมันนั่นมันอยากเน่า อืมเผ็ดจางหน่อยหนึ่ง
ตังบ่
มึงจางโยชมโยคือบ่ชม
จะบ่ฮู้ยัง
ให้ปลาแดกเอาไปได้
ไปเด็กใส่ลายได้ได้
ชมอยู่ซะ
ใส่อีกหน่อยนะ
อืมบ่อยากชมได้เลยแบบนี้
เอาบนน้ำตาล
ใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ ใช้จองมึงนะ
บวงก็ได้
ผ่านบัดนี้ฉลุยเลย กินกับปิ้งปลาเข้ากันอำลำมาพี่น้องกินข้าวมา ให้มาปิ้งปลาตัวนั้นละ
เอาคือบุอะไรเฮ้ย
หืม
ยังคือหีบขางเดียว
ยัง
เอามาได้แม่ลูก
มาได้ไหม
หิวข้าวมานอน
สบายดีพี่น้องมากินข้าวมา
แล้วพี่น้องมาทำอะไรอยู่
นานสบายเลย มาได้ไหม ไออยากกินกับหยัง ไม่แม่ปีเหรอ
มึงถือเป็นกวางวะ
ผิวขาวพี่น้องเอ้ยโลกาจะมาได้ มันสั่น ผมบักเสียงกันย่างอยู่ผมบักเสียงบักร้ายเติบ
ยังอยู่บ่ กินไม่หมักกันทีเนี้ย ไม่ไม่อ่ะ
เป็นมาคุยขอบเลย กูจำแซ่บตำหง หรือมึงตำแซ่บ
มันก็จับเลย
ยังไม่ตำแซ่บ
พันแห้ง
ไปแห้งหน่อยป้า
พี่น้องมากินข้าวยังเสียแต่ลูก
มันจะบกินเลย แล้วหน้าเมื่อเลย
หน้าหน้าไปมัน ไม่ว่ามันก็นี้ใช่ไหมเอาแล้ว
หน้ามันอยู่ไม่ได้มันลกมันเถาเนาะ
เป็นหยดแทน
มักกินหญ้าเด้
ก็สุกมาเลย
มันอยากเอามากินเลย
มือเห็นนะคะไปตองบ่เห็นมือแล้วกู หักก็เลยไปตองปรุงก็
อืม
โสได้ปะ
รวมมาเลย เอามาชวน โอ้ยควันเด้มันส่วนตัวบ่มีใบกล้วยวะ
นี่มันกับ มันกรอบนะมันหักมันแตก
ถ้าเพลงนะอยากห่อสมพี่น้องไปห่อปิ้งห่อสมอีกอะ อิ่มละ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย มาเรื่องลูกไก่ มาแล้วพี่น้องสุกแล้ว
อือหือ
ปลาสมนางนั้นเผา แมงวันกับพอแมงวันพี่น้อง
เออ
ชาวเพลงมากินน้ำกัน <laughs> หายแล้วไล่ ตำมะฮุง
อืม
ชิม
อืมครับ
ใช่บ่
ครับครับ
เอาขับบนหันไปเลย
อืมกินกับมังหุง
เอาวาบ
อืม อืม
แสดงว่าแซ่บแห้ง เขาจนจะบดตีบ
ว้าวกว่า
<laughs>